นี่ครับพี่น้องบ่าวบอยไปปั่นพูดแม่ครับ ไหนมาเพียบเลย สารพัดส่วน
โอ้มาตรฐาน
มาทานมาทาน
มาตรฐานมาตรฐาน
เอาไปตองห้องอยู่บ่อยๆบ่ได้พกตุ๊กตาอีกบ่
ที่ที่ของดีอยู่ตารางพูดพูดอ่ะ
อืม
พูดอ่ะ เศร้าเตียนไป
อยากจะใส่หรอมั้ง
เออ นี่คือ ของดีของดี ยินดีครับ ข้าเจ้าให้มา หนึ่งในสามเลย <laughs> เสือไห้เสือห้อง อุ้ย
งามคักแท้
ครับอีหลี สุดจัดเลยเหรอครับนี่ อ่ะหันก่อนหันก่อน ที่เด็ดทั้งยวงเลยครับ มันเหลืองๆครับมันงัวบ้านงัวหน่อยเฮาแล้วครับเนาะ บ่เปลี่ยนมันขาวเลย แข็งๆเลยครับนี่ แข็งเป๊กเลยบักพร้าวนี่ คักอีหลี เอาระวังช่วงเกียวกับหั่นถาเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล้างมือแล้วล้างมือแล้ว
เอาปาดมาซิมก่อนเหรอเนาะพร้าวเนาะ
อืม
พ่อบาบ
จังบ่บาป
ฟังเสียงกรอบแท้ สุดจัดสุดจัด
ต้องเกรงใจเลยเพื่อนเกลอ
กรอบแท้แน่นอน
อืมบ่ปานใด เอาใส่หมูเสานี่นะ
เข้าไหมถุง
เนียน
เมื่อกี้เกี่ยวบ่เลยเป็นอะไรบักพร้าวนี่ไหม
สุด
ขั้นเขียว
ตรงนี้เขาขั้นเขียว
ขั้นเขียวบ่ถาบ่บ่สามารถบ่สามารถอดทนรอฮอดมันสุกได้ครับ นำเลยมันเหลืองๆนี่โดนๆพ่อเทื่อครับ ไปใส่กับพ่อแต่งัวใหญ่มันขาวมื้อนี้ได้เจองัวน้อยมันเหลือง คุณนะ
งัวหน่อยบ่คืองัวบ่อยดิ
คือบ่คือ
งัวหน่อยมันแซ่บ
อ๋อมึงดูพุ่นนะครับโอ้เป็นตะวันซ่อนครับ ควบควบเลยครับ เนี่ยเป็นเลื่อนบักพร้าวมันกรอบมันมัน บ่มีงัวจักอันติ บาดว่าแล้วว่าบักพร้าว
อืม
เสือพะว่า
เสือเพิ่นว่า
อืมขั้นหน้าพะว่า
เสียกับบักพร้าวอยู่นำกัน
อืม
อากีริวพะว่า
อืม
โอ้สะบมันไต่แล้วยังยังไปยัดไว้ในมันเนี่ย
จะเลือกตัวมันให้
เออ เอาเอาเอาค่าเขียงเลยบ่
ข้าเคียงข้าเคียง
เอาค่าเขียงมาจังคักเอา เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวพี่น้องจะเห็นนำ
ให้นั่งจึกบาทนะ
อ่าเอาแท้เอาแท้ครับ
โอ้
จุบกพร้าวครับ
เอ้ยอดกูข้าว
บรรยากาศท่ามกลางเสียงกบเสียงเขียด
โอ
ทงไห้ทงห้น้า
อืม
บ่เป็นธรรมดาคนกินเสือ คักอีหลีคักอีหลีเอานำเนี่ยครับ
ก็เป็นข่าวไม่เอาเลยเนาะมันก็บ่ต่างกันเด้
อืม มากินอยู่นี่บ่ได้ให้เจ้าที่ยากดอกเจ้าที่ใส่ก่อนแล้วหั่นคำเดียว
นี่
จัดไปแล้ว
น่ะหน้าไปหน่อย
โอ้ ก็บอกคนนึงเก่าหั่นล่ะ
กรุบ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 
จู่เลย ถ่ายคลิป เป็นในบุคลิปได้ยินแต่เขาว่า
อืม
ว่าได้แจกพี่น้องเลย อืม
อืม กรอบดีกรอบดี
โอ้มันก็เสือเนาะเนาะ
มันดี เอานี่ครับเสือเฮา เรียบร้อย ไปย่างกันเลย นี่ครับย่างหอมๆครับ ย่างไฟอ่อนหน่อยครับ เมนูนี้เฮา มีชื่อว่า อ่ำเสือครับเมนูนี้ครับอ่ำเสือ นี่ครับอ่ำเสือย่างโอ้นี่มันงามคักตอนเนื้อก็ได้ ได้การขนาดเลย มันนี่ หอมๆเลยนะครับเนาะถือไฟเข้าไปนี่ นี่ครับ เสือฮ้องไห้ บางท่านก็ว่ามันหยาบเสือเลยไห้เลยฮ้องเสือกินบ่ได้บางท่านก็ว่า นี่ครับเวลาเอามาย่างมันสิมีน้ำหยดติ๊งๆออกมาเนี่ย จำลองจำแลงว่าเป็นน้ำตาเสือนะครับเนาะย้อยปกเปกปกเปกลงใส่ไฟนี่ครับ แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้กลิ่นหอมปาน กลิ่นเนยครับ สุดยอดเลยเบิ่งโลดครับจังหวะเปลี่ยนสี ใกล้ได้การแล้วครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ เหลือง สีบัน สีทองกันเลย ได้การแล้วครับนี่ เอาส่ำนี้นะครับ ฉ่ำๆครับบ่ต้องเอาสุกหลายครับมันสิแห้งครับ นี่เลยกำลังกำลังกำลังดีเลยส่ำนี้ โป่ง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 
เอ้ยซอยถี่ขนาดเลยบ่าวบอยมา สวงกับสายาอยู่หุ่นเหลือหุ่นละ
พอได้แก้พอได้แก้ อืม
เคย เคยถือฟ้องแล้วไปตลอดชีวิตเลยเด้ เพราะว่าถือฟ้องแล้ว
เอาตอนนี้หน่อยครับนี่ตอนหนึ่งได้ทั้ง
บ่เป็นหยังเขาบ่ได้ติดเครดิต
มันได้ทั้ง
บูโรอีหยัง
เนื้อเลย
ถือฟ้องเฉยๆนี่
ได้การได้การ
บ่ได้มีประโยชน์หยัง
ตรงบางลายซิมเบิ่งพ่อบาด
เป็นไง
ถามว่ามีประวัติมันอยู่แล้วล่ะ
หอมปานเนย
ก็นี่มาท่าไปเด้
อืม
เออบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
ได้แห้งได้แห้ง
เขาบ่ได้โกงเขาบ่ได้หยังเด้นี่
ตอนนี้มันกรอบหลายกว่าหมู่พุ่นน่ะ เอ้ย
อยู่เนาะ
อืม เอามากบนำ
โอ้แซ่บ
แซ่บครับ หัวแม่ง เนี่ยเพิ่นว่าบ่แซ่บไปหาหมอแบบนี้แหละ
ไม่เบิ่งเออ
ช่ำๆครับช่ำๆเกียกต้มเฮาเกียกมาแล้วย่างจ้ำแจ่วก็ดูแล้ว มื้อนี้เฮ็ดเป็นอ่ำครับ ได้การขนาด ครับ ปรุงนี่ครับอาทิตย์นี้ครับ ปรุงครับปรุงครับ อืม ปรุงไปเลย จะเป็นง่ายครับแต่มันซ่อนแห้ง สุดยอดเลย
เลี้ยงอุ้ยหุ้ยหักเลย
เออ มีหุยมีหุยดีครับ เติมปลาครับ ส่วนผสมของแต่ละอย่างนี่พวกเครื่องปรุงนี่กาวเลยนะครับเด้อมักจังใดอันนี้บีครับบี
ใส่หน่อยคมลายใส่หลายคมหลายแซ่บหลายพร้อมนะ
นี่ครับซ้ำเหนียวคมจนย่างเดาแล้วครับบีแท้ครับนี่ เอาผู้ใดบ่มักรับตาไปเด้อจังหวะนี้ นัวครับ
ปึ๊บรับรับรับ
วันหิมะลงบ่เด้
ละลายแล้วเด้
ละลายแล้วละลายแล้วหายแล้ว
พริกพิฆาตพี่น้อง
พริกขาดครับ
อือ
เหลืองจริงคือคือเก่า นี่ครับ ข้าวคั่วครับ อุ้ยหอมดีครับข้าวคั่วเพิ่นนี่ สุดยอดเลยว่ะ เอาคนเข้ากันครับ โอ้ยางหอมอ่ะ ได้การได้การ สุดจัด อำได้บาทนี่ นี่ครับเลือดสดๆเลยครับ
อืม
นี่นะครับอำครับ อื้อหือ อำเนี่ยคือเขาใส่เลือดสดนะครับเนาะ ใส่เลือดสดเข้าไปกับพวกเนื้อสัตว์ที่เขา เฮ็ดสุกแล้วแล้วก็ปรุงแล้วครับเราเลือดมาใส่ที่หลัง นี่แหละครับอำ เบิ่งสีสันหน้าตาครับพี่น้องเอ้ย
ไม่ยังฟิลได้ป่ะนี่
สุดยอดครับเบียงจึงคืง คักอีดี
เด็ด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 
ครับเบียงจึงคืงครับพี่น้อง
อืม
ในการนี้ครับ
ไอ้
สุดยอดครับ เบิ่งสีสันครับ สุดยอดครับแดงจึงขึงไม่ผักหอมจังหน่อย
มึง
อย่างแจ่มเลยอะ มาบัดนี้พี่น้องเสียบๆเหมือนกันครับ อ่ำเสือครับผม ได้การได้การ อ่ำเสือ
คุยตัวนี้เออ
ลุยเข้าไปครับจำน้ำเข้าไปครับ โอ้ได้สดเลือดพร้อมนี่เนาะ ต้องสดดิเนาะเมนูนี่เนาะ ติ๊งติ๊งเลยครับ
อืม
อืม
สวัสดีครับผม
ในการครับ
มันตอนนั้นเข้าไป
หยุดเมื่อไหร่บอกเลย
หรือเข้าไปนั่นเอกสารเขาจักฉบับ
ต้องใส่ตัว
พันเมื่อไหร่เนี่ย
เออปล่อยสินค้าน่ะมีใบ ประมาณสามฉบับของเจ้า มันเลยมีความเสียหายอยู่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันกว่าบาท เขาเลยให้รับผิดชอบไป บ่
อืม
จังซี่ก็คือ ในส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งเบิดเนี่ยคือล้านหก ในล้านหกเนี่ย
โอ้
ส่วนข้ามเขา
ที่สอง
อื
มิได้ร่วมกระทำความผิดและไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆกับจำเลยที่หนึ่ง
ม
ในลักษณะที่เป็นกระบวนการ
เห็นว่าย่างเสือแบบนี้บักต้อหัวเสือวนอยู่ว่าซั่น
เพียงแต่ละเลยหน้าที่ด้วยความเกรงใจ
มันไปเฝ้าแต่อยู่ใน พูดกระตาพูดเนื้อเราเนี่ยบักหัวเสือเนี่ย
ว่า
ยามแล้วเพิ่น
อืม
แม่น
อืม
คุยเดียวพี่น้องอืม
สูมันสูเลย
แดงชาเลยครับ
อันนี้อันนี้มีคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ที่นี่ ศาลชั้นต้นเนี่ยเขาบอกว่า เข้าน่ะ
อืม
ได้
เบากอบเรา เราบ่กินเราบ่ยอมกินอ่ำเปียดเด้เฮ็ดจังไดเราก็บ่ยอมกิน
บ่กินอีพี่น้องตามเป็ดกินบ่เป็น
เออ อันนี้อ่ำเสือก็กินอ่ะ
จักความคิดมันต่างกัน
ต่างกันว่าเลือดง่วนบ่
แม่น
เลือดง่วนส่งต่างเลย
มันบ่เกี่ยวกัน
ในการครับ
เมืองนอกนั่นคือ
อืม
ที่นี่ก็คือ
มันจะมีเรื่องความฉ่ำเลือดเนาะครับเนาะฉ่ำเลือดเครื่องปรุงเขาปรุงแบบถึงแล้ว
แม่น
เออหอมมันเนื้อแบบนี้ เนื้อย่างมาแล้วให้กรอบดีก็ตอนบ่ที่บ่ทันสุกนะครับเนาะ
ถามว่าเฮาสิ
กรุบๆเลย
มันจะมีอยู่ซ้ำนี่ล่ะ
อืม เด็ดคักเด็ดแน่พี่น้องเอ้ย
บ่มีมีแต่เอาของชื่อของเจ้าของ
อืม เนี่ยเป็นต้องลอง
คุยปนนี่แหละ
สอบอันนี้ตรวจสอบว่า มีที่ดีมีหยังเขาสิขายทอดตลาด เขาจะไปยึดมันว่า เขาจะไปต่อรอง
มันมันสอนห่วยมันนี่
ตอนใดบ่ผมติด
อือ
ครับ
เขาต้องไปต่อรองตอนนี้เขาบ่ต้องเฮ็ดหยัง บ่ต้องไปต่อรองบ่ต้องเฮ็ดหยังเพื่อว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย เขาฟ้องตัวนี้เขาฟ้องกันเฮากันทนายมองเด้ ฟ้องกันว่าอยากให้เฮาไปเรียกร้องเงินจากเขาว่าอยากให้เฮาไปแจ้ง กระทรวงแรงงานว่าเจ้านี่ เลิกจ้างไปแล้วเป็นที่นะ
หอม สุดยอด
หยุดไม่ได้
โอ้ย อีบาเปล่ากับกรอบกินปมครับพี่น้องมันแซ่บ
เออ
มันอยู่ใบอีดีจังหวะนี้นะ
บอกว่า
กินง่ายก็ก้อยธรรมดา เพราะว่าเนื้อมันสุกแล้ว สุดคักสุดคัก
เนาะกวักเนาะ
เออ บรรยากาศครับ
ของเฮาเนี่ยของเฮาของเฮาห้าถึงสอง
อืม
มิได้ร่วมกระทำความผิดและ
สุดยอดครับ สุดยอด
อีดี
คลิปนี้โคตรเด็ด โคตรแซ่บเผ็ดขม กรอบหอมมันนัวมาเบิด เลือดกับไม่ไหม้หวานๆเนาะครับเนาะ วูดี้บอกว่าเลือดหวานไปเอาไปแต่ญาติเด้อ
อืม
ยังไงก็ฝากกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวบอยซอยถี่นะครับเด้อ ฝากไว้นะครับเนาะ คลิปนี้ก็อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้ครับผมถ้ามาพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ